สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวชุดน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดจาก ZALMAN นะคะนั่นก็คือ ZALMAN Alpha ทู ค่ะ แต่จะสวยขนาดไหนแล้วก็เย็นถึงใจหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สำหรับ ZALMAN Alpha ทู นะคะ ก็เปิดตัวมาด้วย สอง ขนาด สอง สีด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะก็เป็น ZALMAN Alpha ทู A สองสี่ ค่ะ ก็คือขนาด สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนั่นเอง และอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็เป็น ZALMAN Alpha ทู A สามหก ค่ะ ก็คือขนาด สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรนั่นเอง ซึ่งเขามี สอง สีให้เลือกนะคะ สีขาวแล้วก็สีดำค่ะซึ่งจุดเด่นของชุดน้ำรุ่นนี้นะคะ ตรงตัวปั๊มเนี่ยมีโลโก้เป็น แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็บอกอุณหภูมิอย่าง real time ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ หัวปั๊มนะคะเป็นแม่เหล็กด้วยสามารถถอดแล้วก็ติดตั้งได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าเพื่อนเนี่ยจะติดชุดน้ำเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ รองรับทั้ง Intel แล้วก็ AMD เลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมารีวิวเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ Alpha ทู A สามหก Black นะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ ก็จะเป็นชุดน้ำสามตอนนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องพร้อมกันเลยค่ะ แกะกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับนี้เลยค่ะ คู่มือ แล้วก็เป็นเจ้าตัวชุดน้ำของเรานะคะ พร้อมกับตัวปั๊มที่ฟ้าบอกเมื่อสักครู่ค่ะ ตัวใบพัดนะคะ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีไฟ อาร์ จี บี ข้อดีของรุ่นนี้นะคะ ก็เขาประกอบมาให้แล้วเรียบร้อยมาถึงเนี่ย เราก็มาติดตั้งได้เลยค่ะ แล้วก็มีกล่องตัวนี้นะคะ ก็เป็นกล่องเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะแกะพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็เป็นซิลิโคนค่ะ ของแบรนด์ ZALMAN ค่ะแล้วก็ ซ็อกเก็ตขาต่างๆ อุปกรณ์นะคะ ก็มีอยู่ในกล่องมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็แกะออกมานะคะ ก็จะเจอกับเจ้าตัวชุดน้ำค่ะ บอกเลยว่าเห็นตรงใบพัดนะคะ จะเหมือนครีบฉลามแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเหมือนกันทั้งสามใบนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของควบคุมทิศทางลมให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ ZALMAN แบบนี้ค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ขนาดพัดลมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ค่ะ ซึ่งวัสดุนะคะ เป็นทองแดงค่ะ บอกเลยว่าระบายความร้อนได้ดีมากๆ แล้วก็แข็งแรงทนทานค่ะ และจุดเด่นของเขานะคะ ก็อย่างที่ฟ้าบอกไปว่าตรงนี้ค่ะ ซึ่งดีไซน์เนี่ยสวยดูทันสมัยมากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีโลโก้ ZALMAN แล้วก็จอบอกอุณหภูมิค่ะ ตรงนี้นะคะที่สามารถหมุนได้ ไม่ว่าเพื่อนเนี่ยจะติดตั้งแนวไหนเนี่ยก็สามารถหมุนเจ้าตัวเนี้ยเสียบใส่ไปได้ง่ายๆเลยค่ะ และตรงตัวสายตรงนี้นะคะ ก็สามารถหมุนได้แบบนี้เลย ทำให้เวลาเราติดตั้งเนี่ยก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่สเปคกันเลยนะคะ ว่าตัวเนี้ยสเปคเขาประมาณไหนโอเคเลยหรือเปล่า ไปค่ะ และอย่างที่ฟ้าบอกไปนะคะว่าตัวปั๊มเขาเนี่ยเป็นทองแดง สามารถรองรับค่า ที ดี พี ได้สูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบ วัตต์เลยค่ะ ปั๊มรอบนะคะอยู่ที่ สามพันสองร้อย อาร์ พี เอ็ม ค่ะ แกนปั๊มนะคะ วัสดุเป็น ball bearing ค่ะ และเป็นเซรามิกนะคะ บอกเลยว่าใช้งานเนี่ยแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนค่ะ อัตราการไหลนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลิตรต่อนาทีค่ะ ถัดมานะคะในเรื่องของเสียงรบกวนเนี่ยต่อตัวอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เดซิเบลค่ะ พัดลม สาม ตัวนะคะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม สี่ pin ค่ะรอบสูงสุดนะคะจะอยู่ที่ สองพัน อาร์ พี เอ็ม ค่ะ แล้วก็รอบต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ หกร้อย อาร์ พี เอ็ม ค่ะ ถัดมานะคะเป็นในเรื่องของขนาดเนี่ยก็อยู่ที่ สาม ร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ สำหรับใครที่จะซื้อไปติดตั้งเนี่ยต้องดูขนาดให้ดีด้วยนะว่าเคสของเพื่อนๆที่ใช้อยู่เนี่ยรองรับหรือเปล่า และสำหรับ ZALMAN Alpha ทู นะคะ เอ สามสิบหก เนี่ย ถ้าเป็นสีขาวนะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ ค่ะ แต่ถ้าเป็นสีดำนะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับราคา ZALMAN Alpha ทู เอ สองสี่ นะคะ ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่ะ แต่ถ้าเป็นสีดำนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้าตัวชุดน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ ZALMAN เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศค่ะ แล้วก็อย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ Ascenti ด้วยนะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งาน เจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย